สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับผมกับเพจกินนัวครัวบ้านๆครับผม มื้อนี้มีเมนูก้อยเนื้อนะครับ ไปซื้อมาจากตลาดแล้วครับ ซื้อมาก้อยเองครับพี่น้อง เบิ้งนี่ครับ นี่
ป๊าด
จุดจวดเผ็ดๆครับพี่น้องขมๆแล้วก็มีต้มนะครับ ต้มเอ็นมาครับพี่น้องนี่ มาเด้อมากินนำกัน
อืม พวกตับพวกอันนั้นเนาะ
อืมพวกเครื่องในมันครับ
เออ
มา แล้วก็มีผักแก้มผักแคมอะไรนี่นะครับหลายอย่างผัก มากินกับข้าวเหนียวครับพี่น้อง เริ่มกินกันเลยครับพี่น้อง คำแรกคำใหญ่ๆมึงนะ พี่น้องเอ้ยอื้อหือ อื้อหือ
เมี่ยงผักใส่
มาเด้อมาเด้อมากิน แต่เราบ่เอื้อนเด้อ
บ่ท่าเด้อว่าติ
อืม
กินก่อนเด้อ
ข้าวมันก็จะติดมือวะ เนาะ
อืม
ข้าวเหนียว อื้อหือ
อืม คำมา
อื้อหือ สูตรน้ำซุปครับพี่น้องแบบนี้ เครื่องในพร้อมครับ น้อง อื้อหือ ว่าจะสูตรร้อนๆเย็นก่อนซ้ำพี่น้องเอ้ยน้ำมัน น้ำซุป
เพื่อสิเซ็ตกล้องได้บัดนี้
อืม
เฮ็ดให้คนอยากกินนำนี่
อื้อหือ หือกินแล้วมาตักกล้องมากินแล้วมา
กินอิ่มแล้วเพื่อ เพื่อได้ถ่าย
พี่น้องได้อย่างกินแรงครับมื้อนี้ มาเด้อแล้วเราบ่เอื้อนเด้อมานะมามามา อื้อหือนี่ครับ อื้อหือ อื้อหือ
เมี่ยงกับผักหลายหลายเนาะ ใบมะกอก เพิ่นเคยกินบ่
เคยกินอยู่
เขาปิดเสียงโทรศัพท์เพิ่นก่อน
อื้อหือ
อืม คุยคำใหญ่ใหญ่ ก้อยเอง เฮ็ดเอง ปรุงเอง
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
ต้มเอาเข้ากล้องนำบ่ได้
อยากกินรสใดก็ปรุงเอาเลยเนาะพี่น้องมันจะแซ่บ
ใส่ข้าวคั่วหลายหลาย บักเผ็ดหลายหลายมันจั่งหอมเนาะ
อืมแต่ต้องเฮาคั่วเองเนาะมันจังมันจังหอม
อืม พวกบักพริกข้าวคั่ว
ถ้าซื้อซื้อซื้อมาในร้านมันมันมันสิมันสิเหม็นหืนเนาะมันมันขิว
อืม
มันเก่าแล้วอืมตับพี่น้องเนี่ยพี่น้องตับตับตับอืม
พวกที่เขาเจ้ากินน่ะ ก้อยจุ ซอยจุอิหยังค่ะ เพิ่นเคยกินอยู่แล้ว
เคยกิน
แต่ต้องเป็นเนื้อที่
อืม
บ้านเราเนาะ
เขากินคาโครงเลยข่ามาแล้วก็ก้อยใส่ในในหนังมันในโครงมันอะแล้วก็กินเลย
อืม ซี้นห่าโครงบ่เพิ่นว่า
อืม
อันนี้เราอยู่ตลาดเราบ่กล้าซื้อมา ยอมรับอยู่ว่าบ่กล้ากินเนาะแนวนี้เนาะ
แต่เลือดยังบ่กล้าใส่เลย
อืม
อืม
ลางคนเพิ่นบ่กินเพิ่นก็คั่ว
น้ำซุปครับแซ่บๆอืมตับครับ
ได้หยังกินพี่น้อง ส่งรูปมาอวดกันในเพจแหน่เด้อจ้า
อื้อฮือ
เม้นมาบอกกัน ส่งมาบอกกันแหน่ ทักทายกัน
ไข่มดแดงแพงพี่น้องเอ้ยกรุงเทพถ้าบ้านเราเราบ่อึดอะปานนี้
ไปแหย่เอา
อืมขนาดหนามันครับ
ปีหั้นเดะที่เราเมือบ้าน ไปแหย่ อั่น เรือนพี่หงิมเนาะ
อืม
ขนาดแหย่แค่บริเวณเรือนเดะ ได้เป็นห้าหกร้อยเงินหวา ถ้าเฮ็ดกองละร้อยก็ได้ มันได้เป็นห้าหกกอง
มันหลายมันบ่อึดบ้านเรา
กองละร้อยก็กองละถ้วยพู้นล่ะ
นี่อื้อฮืออืม
เว้าก็คือเว้า
แซ่บพี่น้องเอ้ย
ก้อยอยู่กรุงเทพหั้นบ่คือก้อยบ้านเราเนาะ
บ่คือบ้านเฮา
อืม แซ่บอยู่แต่ว่าหั้นบ่แซ่บคือบ้านเรา
ขนาดขี้เพี้ยมันพี่น้อง ขี้เพี้ยผสมน้ำมันบ่แม่นแบบบ้านเฮาเลยนะออกออกมาจากอันนั้นเลย
อืม
อันนี้มันคนละเรื่องนะครับ
เขาเจ้าบ่กินมั้ง หรือจั่งใดคนไทย
เขาจะแยกไปขายต่างหาก
เออ ขายแบบให้ลูกค้าประจำเขาพู้นล่ะมั้ง
อืม
เขาว่านะ
ขายแบบไอ้พวกเขาสั่งร้านลาบร้านหยังนะ
เออที่มันมีร้านค้าประจำ มันถึงได้มาก้อยกันไง
ร้านใหญ่ๆ
อืม
อืมครึ้มๆคือฝนสิตกนี่พี่น้องมื้อนี้
อืม
คืออยู่ฝนให้มันตกเนาะพี่น้องมันร้อนโพด
อืม บ่แก่เดะพี่น้องมะเขือพอดีกิน
เขาบ่กินบ่เป็นนะมะเขือเนี่ย
บ่
อืม
เพราะว่าเพิ่นถ้าบ่มักรสชาติเฝื่อน มะเขือมะแข้งหมู่นี้มะแข้งกินเป็นบ่
กินกับน้ำพริกกะปิได้อยู่
การที่ใส่น้ำพริกกะปิหั้นล่ะ บ้านเราฮ้องมะแข้ง กรุงเทพเรียกอะไร มะเขือพวงบ่
อืม
ตำใส่บักม่วงแฮ่งแซ่บ
ร้านประจำตำบักต้องอยู่ข้างสยามรัฐตะกี้ไปกินแซ่บๆเลิกเรียนไปแล้วไปแล้วเอาพี่น้องอีกจะคำอื้อหือ
คือเพิ่นสินอนหลับนี่ อิ่มหลายจนตาปิดบ่ อะ
อ๋อพี่น้องฝากเพจกินนัวคนบ้านๆเลยนะครับครับ Fangpage เฟซบุ๊กอ่ะกินนัวคนบ้านๆคือกันครับชื่อคือกันครับพี่น้องฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับพี่น้อง
มื้อนี้ไปแล้วจ้า
ครับบ๊ายบายขอบคุณครับ